ด้านนางเอกโดนัท มนัสนันก็ได้เวลากลับมาซ่าบ้างแล้วค่ะ หลังจากไปโชว์พลังดราม่าหน้าจอมาพักใหญ่ โดยล่าสุดควงคู่เจ้าพ่อ comedy Tui Kiatkamol มายึดรายการสีสันบันเทิงเป็นพิธีกร จัดเต็มสกู๊ปละครนายสุดซ่าข้าสุดแสบ ค้นภาพเบื้องหลังสนุกสุดฮาเตรียมมาอวดกันแค่สคริปต์การเป็นพิธีกรของทั้งคู่
สวัสดีค่ะ
ก็ชวนพี่ๆทีมงานช่องสามฮากันสุดๆแล้ว ห้ามพลาดเด็ดขาดเพราะถึงจะมาเป็นพิธีกรสีสันบันเทิงคู่กันครั้งแรกแต่ตุ้ยโดนัทก็
พอได้แล้วคุณเกียรติกมล นี่เราสองคน
tag team กันลื่นปลื้ดลื่นปลื้ดเรียกว่าเตรียมเสียงหัวเราะก๊ากกันได้เลยค่ะในสีสันบันเทิง Special คืนพรุ่งนี้
ไม่หน่อยละค่ะ เรียกว่าอินจัดเลยชูเจ้าชู้เจ้าชู้เจ้าชู้
ส่วนตอนนี้มาดูภาพหลุดเรียกน้ำย่อยกันก่อนเลยค่ะ
พอได้แล้วคุณเกียรติกมล นี่เราสองคนหลุดออกมาจากละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษค่ะ หรือว่าจริงๆแล้วตุ้ยจะเป็นแบบนายรับนายระฟ้าโทษค่ะ หรือว่าตัวจริงตุ้ยจะเป็นแบบนายละนายนายระฟ้า
ครับถ้ายังไงครับท่านผู้ชมนะครับผมเหน่อทำไม
โอ้เจ้าชู้ไม่ได้ทำอะไรแล้ว